สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูในคลาสประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงประวัติศาสตร์จีนนั่นเองนะคะ เมื่อคราวก่อนเราอาจจะได้เรียนเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์จีนไป แล้วก็อาจจะบางห้องอาจจะเกริ่นไปถึงราชวงศ์ต่างๆแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ตามครูก็ ทำคลิปให้พวกเราได้ทบทวนอีกทีหนึ่ง โดยในคลิปนี้จะขอเริ่มจากการ ที่พัฒนาการของจีนเริ่มจากสมัยที่จีนมีตัวอักษรใช้แล้ว หรือว่าเป็นสมัยประวัติศาสตร์ของจีนนะคะ ซึ่งถ้าดูตาม โครงสร้างนี้ที่ครูเขียนให้ครูก็จะได้กล่าวไปแล้วว่าจีนเนี่ยในสมัยที่ไม่มีตัวอักษรหรือยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์จีนเนี่ยจะแบ่งได้เป็น2ยุคด้วยกันก็คืออารยธรรมหยางเชากับอารยธรรมหลงซานนั่นเองนะคะ บริเวณที่ตั้งถิ่นฐานที่สำคัญก็บริเวณลุ่มแม่น้ำปฏิเสธไม่ได้เลย ก็คือลุ่มแม่น้ำฮวงโห สิ่งของเครื่องใช้ที่ค้นพบคือเครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสีเน้นสีดำกับสีแดง ส่วนอีกหนึ่งอารยธรรมก็คืออารยธรรมหลงซานพบที่ลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ หลักฐานที่ค้นพบก็คือภาชนะสามขานั่นเอง ทีนี้พอเข้าสู่จีนสมัยประวัติศาสตร์ สมัยที่มีตัวอักษรใช้แล้ว เราจะเริ่มนับราชวงศ์แรกที่ราชวงศ์ชาง ซึ่งก็ให้นักเรียนทำความเข้าใจไว้ว่าเฮ้ยก่อนชางมันมีราชวงศ์มาก่อนนะ คือราชวงศ์เซี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็นชางโจฉินฮั่นถังซ่งหยวนหมิงชิงนะ ขอไปที่สไลด์เริ่มต้นที่ราชวงศ์ชางเลยนะคะ อย่างที่เรารู้กันดีว่าสมัยประวัติศาสตร์ จุดตัดของมันก็คือการที่มีตัวอักษรใช้แล้วเนาะ ราชวงศ์ชางของจีน ก็มีตัวอักษรใช้นะคะ ซึ่งเราเรียกว่าจารึกกระดองเต่า เขียนบนกระดูก หลังกระดองของเต่าเรียกอย่างหนึ่งว่ากระดูกมังกรนะคะ มีไว้เพื่อใช้สำหรับการเสี่ยงทาย การเกี่ยวกับ ทำการเกษตรนะคะ นอกนี้เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบก็จะทำมาจากสำริดหยก ของแกะสลักนะคะ เริ่มมีปฏิทินที่ใช้ในการเพาะปลูกแล้วก็เริ่มสร้างกำแพงเมืองจีน อันนี้เป็นราชวงศ์แรกในสมัยประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเริ่มนับที่ชาง เพราะชางมีตัวอักษรใช้แล้วนะ ต่อมาค่ะ เรามาดูที่ราชวงศ์โจวนะคะ ราชวงศ์โจวเนี่ยจุดเด่นของโจวก็คือเป็นยุคทองของปรัชญาจีนนะคะ นักปรัชญาเกิดขึ้นในสมัยนี้เยอะมากนะคะ โจวตอนแรกจะแบ่งออกเป็น2 part คือโจวตะวันออกกับโจวตะวันตกนะคะ ตะวันออกศูนย์กลางอยู่ที่เมืองลั่วหยางนะคะ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวสันตศาสตร์ หรือว่ายุคชุนชิวนะคะ ยุคที่คำว่าวสันตศาสตร์ก็คือเป็นเหมือนศัพท์ทางภูมิศาสตร์นิดนึง เขาเปรียบเทียบว่ารัฐต่างๆที่จะเจริญรุ่งเรืองน่ะเดี๋ยวมันมีการเจริญรุ่งเรือง แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการล่มสลายไป เปรียบได้กับฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง มีผลิก็ต้องมีร่วงนะคะกับว่ามีรุ่งเรืองก็ต้องมีดับสลายนะคะ จึงเปรียบ ราชวงศ์โจวตะวันออกว่าแบบเป็นวสันตศาสตร์หรือยุคชุนชิวนะคะ จุดเด่นๆก็จะอยู่ที่โจวตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ ยุคนี้มีแนวความคิดเรื่องโอรสสวรรค์หรืออนัสวรรค์หรือเทียนหมิง หรือบางที่ก็อาจจะเรียกว่าเทียนมิ่งคล้ายๆกับว่ากษัตริย์ที่จะมาปกครองได้จะต้องสืบเชื้อสายมาจากสวรรค์นั่นเองนะคะได้รับอำนาจมาปกครองดังนั้นแล้วจึงทำให้ผู้ใต้ปกครองยอมรับอำนาจของกษัตริย์โดยดุษณี เพราะว่าเขาได้รับอำนาจมาจากสวรรค์นั่นเอง ยุคทองแห่งปรัชญาปรัชญาเจริญรุ่งเรืองมากในยุคสมัยราชวงศ์โจวนะคะไม่ว่าจะเป็นขงจื้อเล่าจื้อฟาเฉียซุนบูวิทยาการก็เริ่มใช้แม่เหล็กใช้ตะเกียบใช้เหล็กนะคะ ขงจื้อจะเน้นอะไรเน้นความกตัญญูเน้นบรรพบุรุษนะคะเล่าจื้อจะเน้นสิ่งที่เป็นธรรมชาติส่วนฟาเฉียจะเป็นเหมือนหลักนิติธรรมนิติคือกฎหมาย เป็นรากฐานกฎหมายของจีนคือให้รางวัลคนดีแล้วก็ลงโทษคนชั่วหรือลงโทษคนทำผิดนั่นเองอันนี้เป็นจุดเด่นของราชวงศ์โจวนะคะปกครองอยู่นานเหมือนกันนะคะเกือบ900ปีได้นี่คือราชวงศ์ที่2ต่อมาถัดจากราชวงศ์ชางนะคะ ก็ให้จำคอนเทนต์ว่าเป็นยุคทองแห่งปรัชญา ทีนี้พอนักปรัชญาเกิดขึ้นเยอะก็ทำให้ความคิดของ คนในสังคมจีนน่ะแตกต่างกันออกไปตามลัทธิที่ตัวเองเชื่อตามแนวคิดที่ตัวเองเชื่อบางคนอาจจะเชื่อแบบขงจื้อก็เชื่อไปตามขงจื้อบางคนเชื่อแบบเล่าจื้อเน้นธรรมชาติก็เชื่อไปตามนั้นนะคะทีนี้พอมาราชวงศ์ต่อมาขึ้นราชวงศ์ฉินนะคะราชวงศ์ฉินเนี่ยคอนเซปต์ของยุคนี้ก็คือกษัตริย์ ผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้เนี่ยต้องการรวมอำนาจเข้าสู่ตนเองนะคะวิธีการไหนอ่ะที่จะรวมอำนาจเข้าสู่ตัวเองได้ก็คือการทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนเชื่อในตัวเรา อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้คือโจนักปรัชญาเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมประชาชนก็จะเชื่อตามสิ่งที่ ตัวเองเชื่ออาจจะเชื่อขงจื้อเชื่อเล่าจื้อบ้างแต่มายุคฉินเนี่ย ฉินต้องทำจินซีเนี่ยต้องทำให้คนที่เคยเชื่อในขงจื้อในเล่าจื้อหันกลับมาเชื่อที่จักรพรรดิจินซีเท่านั้นนะเพราะนั้นจึงเกิดเหตุการณ์เผาตำราฆ่าบัณฑิต โดยเฉพาะลัทธิเกี่ยวกับขงจื้อนะคะเพื่อไม่ให้ประชาชน ไปเชื่อตามนั้นแต่ต้องกลับมาเชื่อที่ตัวกษัตริย์ข้อดีของการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางคืออะไรสังคมจีนในสมัยราชวงศ์ฉินมีความเป็นปึกแผ่นมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีความสามัคคีกันเพราะคนเชื่อตามที่จักรพรรดิบอกเชื่อในตัวจักรพรรดิคนเดียวเท่านั้นน่ะเหมือนความเชื่อมีจุดร่วมเดียวกันมันก็เลยเป็นไปในลู่ทางเดียวกันนะคะ ในยุคนี้ปกครองด้วยหลักฟาเฉียเนาะฟาเฉียก็คือให้รางวัลคนดีแล้วก็ลงโทษคนชั่วหรือคนทำผิดนะคะ ด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดูได้จากอะไรดูได้จากมีภาษาเขียนเหมือนกันใช้เงินสกุลเดียวกันระบบช่างตวงวัดเหมือนกันทั่วราชอาณาจักรแล้วก็จุดเด่นของยุคนี้ก็คือสร้างกำแพงเมืองจีนสำเร็จนะคะเพื่อไว้ป้องกันข้าศึกนี่คือราชวงศ์ฉินของจีน ต่อมาค่ะฉินก็เสื่อมอำนาจลงนะคะแล้วก็มีผู้สถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาก็คือราชวงศ์ฮั่นนะคะราชวงศ์ฮั่นคอนเซปต์ของราชวงศ์นี้ก็คือเป็นราชวงศ์ที่มีความยิ่งใหญ่และชาวจีนมีความภาคภูมิใจมากถึงกระทั่งไม่เรียกตัวเองว่าจีนแต่เรียกตัวเองว่าข้าคือชาวฮั่นในยุคนี้ได้ฟื้นฟูปรัชญาและวรรณกรรมใหม่โดยเฉพาะวรรณกรรมเกี่ยวกับขงจื๊อนะคะ ได้ฟื้นฟูกลับขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ในสมัยราชวงศ์ฉินได้ทำลายไปยุคนี้พยายามที่จะฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็มีการสอบเข้ารับราชการเราเรียกว่าระบบสอบจองหวนซึ่งสอบจองหวนจะเป็นสอบที่ส่วนกลางแล้วจริงๆการสอบรับราชการแบบนี้เพื่ออยากได้คนเก่งเข้ามาทำงานค่ะไม่ใช่เป็นคนที่สืบเชื้อสายมาจากระบบขุนนางเท่านั้นแต่เปิดโอกาสให้คนเก่งทั่วไปมาสอบคัดเลือกเข้ามาได้ด้วยเป็นระดับชุมชนก่อนจังหวัดก่อนมณฑลก่อนแล้วเข้ามาส่วนกลางนะคะเราเรียกว่าสอบจองหวนนั่นเอง ยุคนี้เกิดเส้นทางสายแพรไหมหรือว่าซิลโรดนะคะเพื่อทำการค้านะคะโดยขุนนางจีนชื่อจางเชียนนะคะคำว่าเส้นทางสายแพรไหมทำไมถึงตั้งชื่อไว้แบบนี้ เพราะว่าสินค้าในขณะนั้นที่เป็นที่นิยมของชาวตะวันตกคือเส้นทางสายแพรไหมเป็นเส้นทางที่พยายามจะทำการค้าขายระหว่างชาวจีนกับชาวตะวันตกนะคะเขาก็มีรสนิยมในการที่นุ่งผ้าไหมจีนบอกผ้าไหมจีนมันสวยเหมือนในละครที่เราดูฉลองพระองค์ของฮ่องเต้ของนางสนมอะ ผ้าแพรพันที่มีความพริ้วและมีความเงาลักษณะนั้นก็คือผ้าไหมของจีนที่เป็นที่นิยมของชาติตะวันตกก็เป็นหนึ่งในสินค้าสำคัญที่ขายในเส้นทางสายแพรไหมนะคะนอกจากผ้าไหมแล้วก็เป็นอัญมณีนะคะอัญมณี ในยุคนี้พบวิธีการทำกระดาษทำเข็มทิศนะคะมีการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งแรกคือสื่อจี้โดยซือหมาเชียนผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ตะวันออกนะถ้าเฮโรโดตัสเป็นบิดาประวัติศาสตร์โลกตะวันตกนะคะก็ต้องยกให้ซือหมาเชียนเป็นบิดาประวัติศาสตร์ตะวันออกซึ่งก็อยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นเช่นเดียวกันมีการประดิษฐ์เครื่องแผ่นดินไหวนะคะโดยใช้ภูมิปัญญาแล้วก็ชาวจีนภูมิใจในยุคนี้มากเนี้ยเส้นทางสายแพรไหมที่พบในสมัยราชวงศ์ฮั่นนี้เป็นเส้นทางสายแพรไหมทางบกนะคะทางบกก็ต้องเดินทางผ่านทั้งเขตเทือกเขาทั้งเขตทะเลทรายนะคะจนไปถึงอิตาลีนะคะไปถึงอิตาลีเพื่อทำการค้านะคะค้าระหว่างตะวันตกกับตะวันออก อันนี้เป็นเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวนะคะปากมังกร ก็จะมีน้ำกระชอกออกมาใส่ปากคางคกที่อยู่ข้างล่างนะคะเพื่อบอกทิศทางนะเป็นการคำนวณตามหลักภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะเรียกว่าตี้ต้งอีนะคะเครื่องวัดแผ่นดินไหวอันนี้คือราชวงศ์ฮั่นเป็นราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ของจีนนะคะ ปลายราชวงศ์ฮั่นค่ะเกิดความไม่สงบระส่ำระสายด้วยความอ่อนแอของกษัตริย์ลงไปนะคะก็ทำให้จีนแตกออกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะคะเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือจีนแตกออกเป็น3ก๊กนะมีก๊กโจก๊กง่อแล้วก็ก๊กวุยอย่างที่เรา เป็นวรรณกรรมที่เราอ่านกันเรื่องสามก๊กอะเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นแต่นิยายสามก๊กจะถูกประพันธ์ขึ้นในช่วงราชวงศ์ท้ายๆนะคะไม่ใช่ราชวงศ์ฮั่นนะแต่มันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในช่วงตอนปลายนี้นะคะแล้วก็ตอนปลายราชวงศ์ฮั่นค่ะพระถังซัมจั๋งเริ่มเดินทางออกไปเอาพระไตรปิฎกเพื่อที่จะเอากลับมาแปลนะคะเป็นภาษาจีนแต่ตอนนี้เพิ่งเริ่มออกไปยังไม่สามารถไปเอากลับมาแปลได้สำเร็จนะแค่เริ่มออกเดินทางเองนะคะต่อมาค่ะมาที่ราชวงศ์ถังนะคะราชวงศ์ถังเป็นราชวงศ์ต่อมาจากราชวงศ์ฮั่น ยุคนี้ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของงานวรรณกรรมจีนศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเพราะว่าพระถังซัมจั๋งเดินทางไปเอาพระไตรปิฎกกลับมาแปลได้สำเร็จในสมัยราชวงศ์ถังนี้นะคะเมืองหลวงอยู่ที่ลั่วหยางนั่นเองนะคะก็จุดเด่นของราชวงศ์ถังถังสีหยางให้เรียนจำว่าถังสีทองแล้วมันเป็นสีทองของอะไรสีทองของเรื่องวรรณกรรมและศาสนานะคะเส้นทางในยุคนี้เกิดเส้นทางสายแพรไหมทางทะเลนะคะทำไมต้องมีเส้นทางสายแพรไหมทางทะเล ตะวันตกพยายามที่จะทำการค้าขายกับตะวันออกโดยไม่ผ่าน ภูมิภาคตะวันออกกลางนะคะก็เลยเกิดเส้นทางการเดินเรือเกิดขึ้นนะคะปลายราชวงศ์มีการต่อต้านศาสนาพุทธแล้วก็ฟื้นฟูขงจื๊อนะในช่วงปลายราชวงศ์ถังนะคะก็จะมีเกร็ดประวัติศาสตร์ก็คือมีสตรี ผู้ที่เป็นใหญ่ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีของจีนก็คือนางบูเชกเทียนนั่นเองนะคะนักเรียนไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับบูเชกเทียนเพิ่มเติมได้นี่ก็คือเรื่องราวของสมัยราชวงศ์ถังนะไปเร็วนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะราชวงศ์ซองนะคะหรือราชวงศ์ซ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นยุคแห่งความก้าวหน้าวิทยาการต่างๆของจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศแท่นพิมพ์ดินปืนถามว่าทำไมคนจีนต้องประดิษฐ์ดินปืนเขาชอบจุดประทัดนะคะเขามีความคิดพื้นฐานในการประดิษฐ์ดินปืนได้นะคะ ในช่วงราชวงศ์ซองหรือราชวงศ์ซ่งนี้นะคะก็เป็นช่วงที่จีนยังเป็นจีนแท้ปกครองตัวเองนะคะแต่ต้องพยายามที่จะป้องกันการรุกรานจากกลุ่มชนต่างๆที่ก็พยายามจะแสดงความเป็นใหญ่เช่นเดียวกันนั่นก็คือพวกมองโกที่มาจากทางตอนเหนือในยุคนี้มีประเพณีรัดเท้าสตรีนะคะเนี่ยสตรีจะต้องใส่รองเท้าเล็กๆแล้วก็รัดเท้าให้ได้ในลักษณะแบบนี้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยอ่ะก็ต้องมาอยู่ ภายใต้ส้นเท้า ภายใต้ฝ่าเท้าอย่างนี้นะคะ ก็เป็นค่านิยมที่เกิดขึ้นในตอนนั้นแต่เขามองว่าเป็นค่านิยมที่กดขี่นะคะ ราชวงศ์ซองจุดเด่นคืออะไรนอกจากวิทยาการต่างๆเข็มทิศแท่นพิมพ์ดินปืนแล้วก็ยังมีการรู้จักทำเครื่องกระเบื้องเคลือบนะเครื่องปั้นดินเผากระเบื้องเคลือบสีที่ได้รับความนิยมก็คือสีเขียวไข่กานะคะแนวคิดนี้ก็ถูกเผยแพร่อิทธิพลมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยอย่างเราก็ได้รับอิทธิพลการทำเครื่องปั้นดินเผาจากจีนเช่นเดียวกันเนาะในสมัยสุโขทัยเราอยู่สุโขทัยเขาไปราชวงศ์ซองแล้วก็หรือราชวงศ์ซ่งแล้วนะคะอันนี้คือความพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันถ้าเทียบไทม์ไลน์แล้วระหว่างจีนกับไทยนั่นเองนะ ก็ให้เรารู้ว่าวิทยาการต่างๆเขาทำได้นะถ้าพูดถึงภาพยนตร์จีนที่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ซองนักเรียนน่าจะรู้จักกันดีก็คือเหตุการณ์เรื่องเปาบุญจิ้นนะคะอยู่ในราชวงศ์นี้ของจีนนะ ต่อมาค่ะราชวงศ์หยวนดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยไม่ใช่ชนจีนแท้ๆนะคะไม่ใช่คนจีนแท้ๆขออภัย เป็นชนต่างเผ่าเข้ามาปกครองจีนนะคะอย่างที่บอกไปว่าในสมัยราชวงศ์ซองอ่ะจีนจะต้องเผชิญกับการสู้รบของผู้รุกรานโดยเฉพาะพวกมองโกแล้วมองโกก็สามารถทำได้สำเร็จนะคะแล้วก็สถาปนาราชวงศ์ตัวเองขึ้นมาเรียกว่าราชวงศ์หยวนเห็นหน้าตาแบบนี้ในภาพยนตร์จีนรู้ได้เลยนะว่าเนี่ยคือการปกครองสมัยราชวงศ์หยวนแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นชนต่างเผ่าลักษณะก็คือ มีไว้หนวดเคราเนาะ ทำผมทรงเนี้ยโล้นๆหน่อยแล้วก็ไว้หนวดเคราเนี่ยไม่ใช่ชาวจีนแท้ถ้าชาวจีนแท้จะเป็นทรงผมแบบเหมือนเรื่องเปาบุญจิ้นนะนักเรียนที่ว่ากล้าวผมขึ้นครึ่งหนึ่งแล้วผู้ชายก็จะปล่อยลากไสข้างหลัง ลักษณะนั้นคือเป็นราชวงศ์ที่ปกครองโดยชาวจีนแท้ๆนะคะ มองโกโดยกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเขาก็คือกุบไลข่านนะเขาก็มีทายาทสืบต่อมาไปรุ่นหลังเรียกว่าเจงกิสข่านนะเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะคะล่าดินแดนมาจากทางตอนเหนือพวกมองโกเลยนะคะ ในสมัยนี้นะคะชาวต่างชาติชาวตะวันตกเริ่มเข้ามามีบทบาทในสังคมจีนนะคะเป็นการเปิดกว้างนะให้มีการติดต่อ กับชาติตะวันตกได้แล้วก็เปิดโอกาสให้ศาสนาคริสต์ มีบทบาท ให้บาทหลวงมาเผยแผ่ศาสนาได้นะคะเกิดการแลกเปลี่ยนอารยธรรมระหว่างจีนกับตะวันตกแล้วก็บ้านเมืองจีนก็จะเริ่มเจริญขึ้นเรื่อยๆนะคะในยุคนี้ ที่สำคัญก็คือพ่อค้าคนหนึ่งชื่อว่ามาโคโปโล เขาเป็นพ่อค้าชาวอิตาลีนะคะมาทำการค้าขายที่จีนนี่แหละในสมัยราชวงศ์หยวนเพราะฉะนั้นบันทึกของเขาเขาจะชอบบันทึกนะคะบันทึกของเขาบันทึกของมาโคโปโลเนี่ยจึงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งถ้าเราจะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์หยวนของจีนนะคะ ต่อมาค่ะราชวงศ์หมิงราชวงศ์หมิงเป็นราชวงศ์ที่ปกครองโดยชาวจีนแท้นะคะสร้างจักรวรรดิใหม่ขึ้นมาขับไล่พวกมองโกออกไปได้สำเร็จนะคะยุคนี้โดดเด่นเรื่องการเดินเรือโดยมหาขันธีเจิ้งเหอซึ่งเมื่อเทียบไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเจิ้งเหอเป็นนักเดินเรือคนแรกของโลกนะคะเราจะรู้จักนักเดินเรือ หลักๆเช่นคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนาะแต่ว่าโคลัมบัสไม่ใช่นักเดินเรือคนแรกของโลกแต่เป็นเจิ้งเหอที่เป็นคนจีนนี่แหละอยู่ในสมัยราชวงศ์หมิงแต่เดินเรือออกไปได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้เดินเรือรอบโลกได้เป็นคนแรกนะคะแต่เพียงแต่ว่ามีความรู้วิทยาการด้านการเดินเรือแล้วสามารถบังคับเรือออกไปได้ในทะเลนะคะเกิดการค้าแบบรัฐบรรณาการก็คือการส่งส่วยและการค้าแบบจิ้มกล้องนั่นเองนะคะก่อนจะค้าขายได้ก็ต้องจ่ายเงินให้กับรัฐก่อนแบบนี้เราเรียกว่าการค้าแบบรัฐบรรณาการทีนี้ในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ย ไม่สามารถปรับตัวกับวัฒนธรรมตะวันตกได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวกับวิทยาการสมัยใหม่ได้ ก็ทำให้ปกครองอยู่ได้สักระยะเวลาประมาณหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ อย่างที่บอกไปว่า ในก่อนหน้านี้ก่อนราชวงศ์หมิงก็คือ ราชวงศ์หยวนใช่ไหมคะเป็นชนต่างเผ่าไอ้ราชวงศ์หยวนเนี่ยเขาชอบติดต่อกับชาวตะวันตก แต่พอมาราชวงศ์หมิงที่เป็นชาวจีนแท้แบบปรับตัวไม่ได้ เมื่อปรับตัวไม่ได้บวกกับโลกที่มันพัฒนาไปแล้วอ่ะก็ทำให้แบบ ก็ต้องอ่อนกำลังลงนะคะอ่อนกำลังลง มาที่ราชวงศ์สุดท้ายของจีนนะคะการปกครองแบบราชวงศ์สุดท้ายของจีนก็คือราชวงศ์ชิงค่ะ ราชวงศ์ชิงก็เป็นอีกหนึ่งราชวงศ์ที่มีความยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะเขาจะไม่เรียกตัวเองว่าจีน เขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นพวกต้าชิงนะคะต้าชิง ในสมัยนี้นะคะปกครองโดยเผ่าแมนจู ซึ่งเป็นชนต่างเผ่าอีกเช่นเดียวกันนะไม่ใช่ชาวจีนแท้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นภาพยนตร์ที่แบบมีการ skinhead ครึ่งหัว แล้วก็ถักเปียเป็นห้อยหางไว้เนี่ยค่ะเนี่ยคือเหตุการณ์ในสมัยราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายก่อนที่จีนจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปเป็นแบบประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ แล้วทรงผมนี้ผู้ชายต้องไว้ไหมต้องไว้เพราะว่ามีการบังคับนะคะ ในสมัยราชวงศ์ชิงที่เป็นราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมีการติดต่อค้าขายกับชาติตะวันตกนะคะซึ่งมันก็เริ่มจากการที่ชาติตะวันตกเข้ามาเพื่อที่ทำการค้า แต่อยู่ไปอยู่มาเริ่มมีการแทรกแซง การเมืองในสมัยราชวงศ์ชิงมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ ชาวจีนที่มีความรักชาติอะเริ่มไม่โอเคกับชาติตะวันตก แล้วก็พยายามที่จะทำลายพวกชาติตะวันตกที่อยู่ในจีนในสมัยราชวงศ์ชิง พัฒนาตัวเองก่อขึ้นเป็นกบฏเราเรียกว่ากบฏนักมวยนะคะ ซึ่งนักมวยของจีนในตอนนั้นก็คือ วิทยายุทธแบบกังฟูนั่นแหละที่เรารู้จักกันดีนะคะ ตอนแรกแรกเริ่มเดิมทีก็จะเป็นชาวจีนที่รักชาตินะคะที่ไม่โอเคกับชาติตะวันตกที่เข้ามาแทรกแซงเรื่องต่างๆ ภายในจีน แต่ ก็ทำให้ขออภัย กบฏนักมวยตอนแรกนี่คือแบบไม่พอใจ คนตะวันตกที่เข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์ของจีนในสมัยราชวงศ์ชิง ทีนี้ก็ต้องทำให้นักมวยเนี่ยก็ต้องสู้กับตะวันตกด้วย แล้วก็ต้องสู้กับรัฐบาลในสมัยราชวงศ์ชิงด้วย เพราะว่าราชวงศ์ชิงเขาทำการติดต่อค้าขายกับพวกตะวันตกไง แต่ทีเนี้ยภายหลังมากลายเป็นว่าราชวงศ์ชิงเองก็ไม่โอเค แล้วกบฏนักมวยก็ได้รับการ support จากสตรีผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลในสมัยราชวงศ์ชิงเหมือนกัน ก็คือพระนางซูสีไทเฮาก็คอย support กบฏนักมวยเพื่อให้สู้กับตะวันตก เช่นเดียวกันนะเพื่อพยายามขับไล่ตะวันตกแล้วก็ไม่เอาตะวันตกนะอันนี้ก็ให้รู้ว่ามีกบฏเกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงนะเรียกว่ากบฏนักมวย นักมวยนั้นก็คือวิทยายุทธแบบกังฟูนั่นเองนะคะ ทีเนี้ย ในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ย เกิด สงคราม ระหว่างจีนกับชาติตะวันตก นั่นก็คืออังกฤษนะคะเราเรียกว่าสงครามฝิ่นนั่นเองนะคะ สงครามฝิ่นเป็นอย่างไรมาดู นะ สงครามฝิ่นก็คือการที่ อังกฤษต้องการขายฝิ่นให้กับจีนแต่ว่ารัฐบาลจีน ไม่อยากซื้อไม่เอาไม่ชอบนะคะห้ามนำเข้าฝิ่นเนื่องจากฝิ่นเป็นพืชแบบ เสพติดที่ประชาชนเสพแล้วทำให้สังคมเสื่อมเนื่องจากว่าไม่ทำงานทำการแล้วก็เข้าแต่โรงฝิ่นเสพฝิ่นแล้วก็ ล่องลอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้สังคมจีนเนี่ย มีปัญหารัฐบาลจีนก็จึงไม่อยากซื้อฝิ่นจากอังกฤษแต่แรกเริ่มเดิมทีน่ะก็คือว่า จีนน่ะเขาผลิตใบชาได้เยอะใช่ไหมเขาปลูกชาแล้วชาติตะวันตกก็มีรสนิยมในการดื่มชาเหมือนจิบน้ำชายามบ่ายที่เรารู้มันก็เป็นวัฒนธรรมของชาวตะวันตกใช่ไหมคะเนี่ยอังกฤษน่ะก็ซื้อใบชาจากจีนเป็นจำนวนมากนักเรียนเมื่อซื้อใบชาจากจีนเป็นจำนวนมากแล้วด้วยความที่ว่าจีนค้าขายแบบ ค้าขายไม่ได้ค้าขายแบบทุนนิยมอ่ะเหมือนค้าขายแบบ ผูกขาดอ่ะกลายเป็นว่าคล้ายๆกับว่า อังกฤษซื้อใบชาจากจีนเพียงฝ่ายเดียวโดยที่จีนไม่ยอมซื้อสินค้าอะไรของอังกฤษเลยแบบนี้ทำให้อังกฤษรู้สึกว่าเป็นผู้ขาดดุลการค้าเสียเปรียบดุลการค้าให้กับจีนเพราะขายอะไรให้จีนจีนก็ไม่ซื้อในขณะที่เราจะต้องซื้อใบชาจากเขาเป็นจำนวนมากซื้อจากฉันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยแต่จีนไม่อะฉันก็มีหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยจีนไม่แคร์ อังกฤษก็เลยพยายามหาวิธีทางว่าแบบเฮ้ยทำยังไงวะจะขายของจะเอาเงินจากจีนได้อะเพื่อให้การค้ามันดุลกันน่ะไม่ใช่เรารู้สึกขาดทุนเพียงฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยเป็นผู้ซื้อเขาแต่เพียงฝ่ายเดียว จนกระทั่งอังกฤษไปเจอพืชชนิดนี้ค่ะฝิ่น แล้วก็ลักลอบขายให้กับจีนก่อนแล้วก็พยายามจะทำการค้าให้มันถูกกฎหมายขายแบบขายอย่างเปิดเผยอะไรเงี้ยแต่จีนไม่เอาด้วยนะคะพอจีนไม่เอาด้วย อังกฤษก็ยังไม่หยุดที่จะลักลอบขายนะคะเนี้ยจีนจับได้นะคะจีนก็ยึดฝิ่นจากพ่อค้าอังกฤษแล้วก็นำไปทิ้งลงทะเลมันก็เป็นการท้าทายอำนาจกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะอังกฤษก็ใช้เหตุผลนี้เป็นข้ออ้างในการทำสงครามก็เกิดสงครามฝิ่นครั้งที่1เกิดขึ้นซึ่งในตอนนั้นน่ะก็ต้องยอมรับอังกฤษเขานะว่าเขาก็เป็นแบบมหาอำนาจทาง part ของตะวันตกนะคะ รบกันสงครามฝิ่นครั้งที่1จีนแพ้นะคะจีนแพ้อังกฤษนั่นเอง เมื่อแพ้แล้วในการสงบศึกอ่ะมันจะพูดว่ายอมแพ้เฉยๆไม่ได้มันจะต้องมีการทำสนธิสัญญาสงบศึกกันเกิดขึ้นซึ่งสนธิสัญญาสงบศึกสงครามฝิ่นในครั้งที่1ก็คือสนธิสัญญานานกิงทำไมชื่อนานกิงก็เพราะ ไปเซ็นที่เมืองนานกิงแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งหลังจากสงบศึกแล้วอ่ะธรรมดาผู้แพ้ก็ต้องเสียเปรียบผู้ชนะอยู่แล้วผู้ชนะเรียกร้องอะไรผู้แพ้ก็ต้องทำตามจีนก็ต้องทำตามข้อเรียกร้องของอังกฤษที่เป็นฝ่ายชนะใช่ไหมคะ1ยกเลิกการค้าแบบผูกขาดนะเพราะนั้นคุณต้องซื้อของของฉันบ้างไม่ใช่คุณหมายว่าจีนต้องซื้อของของอังกฤษบ้างไม่ใช่ที่จะแบบ ขายให้กับอังกฤษอย่างเดียว จีนต้องเปิดการค้าเสรีให้กับอังกฤษเราอะไรมาขายก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ฝิ่นถูกกฎหมายอันนี้แย่แล้วเพราะสังคมเสื่อมแน่นอนนะคะที่สำคัญก็ต้องยกเมืองท่า5แห่งให้กับอังกฤษดูแลด้วยทำการค้าได้ด้วย ใน 5 แห่งนะเมืองที่สำคัญถ้านักเรียนรู้จักกันดีในตอนนี้ก็คือเมืองฉางไห่หรือเมืองเซี่ยงไฮ้แล้วก็เมืองกวางโจวนะเราก็จะรู้จักกันดีว่าแบบพ่อค้าแม่ค้าในปัจจุบันใครอยากขายของส่งราคาถูกๆที่เขาแบบฮิตออนไลน์กันในตอนนี้ที่รับมาจากจีนก็ต้องไปกวางโจวซึ่งแต่ก่อนก็เคยเป็นเมืองที่จะต้องยกให้อังกฤษไปดูแลในสงครามฝิ่นครั้งที่1สำคัญไปกว่านั้นก็คือเกาะฮ่องกงค่ะยกให้อังกฤษไปวางรากฐานดูแลแล้วเราจะเห็นว่าในปัจจุบันน่ะฮ่องกงเป็นเขตปกครองพิเศษของจีนอังกฤษเพิ่งคืนให้กับจีนไม่นานมานี้เองนะคะเมื่อค.ศ. 1997 เพิ่งคืนอธิปไตยเกาะฮ่องกงให้กับจีนกลับมาดูแลก็เป็นเขตปกครองพิเศษของจีนไปอันนี้คือสงครามฝิ่นครั้งที่1ทีนี้มันยังไม่จบสิมันมีสงครามฝิ่นครั้งที่2เกิดขึ้นเนื่องจากมีการละเมิดสนธิสัญญานานกิงกันเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่สภาพสังคมจีนมันก็ไม่ไหวแล้วปะคนมันติดฝิ่นกันเยอะเราเรียกสงครามครั้งนี้ว่าสงครามแอโร่นะคะอังกฤษต้องการแก้สัญญาเดิมแต่จีนไม่ยอมนะคะเหมือนอังกฤษแบบเหมือนได้เปรียบแล้วก็ยังไม่หยุดอะยังอยากที่จะได้เปรียบมากกว่าเดิมอีกนะคะ มันก็มีชนวนเหตุแล้วก็นำไปสู่สงครามครั้งที่2กันเกิดขึ้นแต่ครั้งที่1และครั้งที่2อังกฤษเป็นฝ่ายชนะทั้ง2ครั้งนะคะเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นมหาอำนาจ ของตะวันตกเลยนะคะอังกฤษในสมัยประวัติศาสตร์จีนก็แพ้สงครามอีกแล้วก็บังคับให้ทำสนธิสัญญาสงบศึกอีกครั้งหนึ่งไปทำที่เมืองเทียนสินหรือเทียนจินนั่นเองนะคะเราเรียกว่าสนธิสัญญาเทียนจิน ทีเนี้ยสงครามฝิ่นครั้งที่2เนี่ยไม่ได้แค่อังกฤษเท่านั้นแต่มีฝรั่งเศสมีรัสเซียมีอเมริกาเข้ามาด้วยนะคะทั้ง4ชาติก็จะเสียภาษีนำเข้าไม่เกิน 2.5% จีนต้องเปิดการค้าเสรีให้กับ4ชาติซึ่งเมื่อฝิ่นครั้งที่1นั้นน่ะเปิดการค้าเสรีให้แค่อังกฤษเท่านั้นนะแต่ฝิ่นครั้งที่2คือเปิดให้อีก4ชาติเปิดให้อีก3ชาติรวมอังกฤษอีก1เป็น4จ่ายค่าปฏิกรรมสงครามค่าปฏิกรรมสงครามก็คือค่าเสียหายทั้งหมด ที่เกิดจากการทำสงครามระหว่างกันจีนต้องจ่ายนะคะนี่คือความพ่ายแพ้อย่างมหันต์เนี่ยนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงของสงครามฝิ่นนั่นเองทีนี้ถามว่าราชวงศ์ชิงอะล่มสลายได้ยังไง คือราชวงศ์ชิงล่มสลายก็เพราะว่า คอร์รัปชันค่ะ ในสมัยราชวงศ์ชิงมีการคอร์รัปชันกันเยอะบวกกับแนวความคิด ของ นักเรียนที่ได้รับกลิ่นอายจากตะวันตกเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตย ไม่ใช่นักเรียนของประชาชนที่ได้รับกลิ่นอายแนวคิดแบบประชาธิปไตยเข้ามาด้วยบวกกับสภาพสังคมในราชวงศ์ชิงมันคอร์รัปชันแบบไม่ไหวแล้วนะคะมันก็นำไปสู่การล้มล้าง การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ปกครองโดยจักรพรรดิหรือกษัตริย์นั่นเองเนี่ยราชวงศ์ชิงก็ล้มไปด้วยคอร์รัปชันเพราะนั้นจะเห็นว่าการคอร์รัปชันตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอ่ะมันไม่ได้ทำให้สังคมมันโตอ่ะมันจะมีแต่ล่มสลายไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะนี่ก็คือจบการปกครองแบบจีนที่เป็นแบบราชวงศ์ การปกครองที่เป็นแบบราชวงศ์ของจีนก็จะเกี่ยวข้องกับ2สมัย คือสมัยโบราณกับสมัยกลางนะคะ ทีนี้คลิปหน้าก็จะเป็นช่วงที่จีนปกครองแบบประชาธิปไตย หรือเป็นช่วงที่ จีนอยู่ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่นั่นเองนะคะ ชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้ ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปย้อนดูต้นคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูสไลด์ประกอบไปด้วย อย่าลืมเลคเชอร์และทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ